จะอุทิศ ชีวิตทั้งหมดนี้ เพื่อสร้างความดีไม่เคยหวั่น จะเร่งสร้างทั้งคืนและทั้งวัน เพื่อชีวิตแสนสั้นนั้นมีราคา
ถ้าลูกน้องเรามีความสุขนะครับ แล้วคนอื่นเขาจะได้รับประโยชน์เราคือแหล่งพลังงานนะครับ แหล่งพลังงาน ไฟในห้องนี้จะสว่างไม่ได้ถ้ามีพลังงานเขื่อนนั่นคือแหล่งพลังงาน เราคือแหล่งพลังงานของผู้คนทั้งหลายหนึ่งต่อหนึ่งต่อกี่คนล่ะครับ หนึ่งคนต่อกี่คนล่ะครับ เราเป็นแหล่งพลังงานให้กับเขาเพียงแค่เรายิ้มอ่ะ เพียงแค่โยมยิ้มขึ้นมาแค่นั้นน่ะ พลังงานที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย มีความสุขแล้วครับ มันมีความสุข ที่เห็นได้รอยยิ้มของกันและกัน ที่ใดมีความรักอย่าลืมนะครับที่นั่นทำอะไรก็ได้ที่งดงาม และที่สำคัญเวลาที่อะไรผิดพลาดต่อชีวิตเราฉันจะไม่ห้ามปากของเธอที่จะกล่าวร้ายหรือว่าร้ายชีวิตฉันแต่ฉันจะห้ามใจที่จะไม่ให้โกรธให้เกลียด ไม่มีอะไรผิดพลาดหรืออะไรแตกสลายขาดผิดพลาดอย่างไรก็ตามแต่ไม่มีวันจะมาทำลายความสุขที่แผนกจะไม่มีอะไรจะมาทำลายความสุขของเราได้แม้ มีความทุกข์ก็อนุญาตให้มันทุกข์ได้แต่ไม่ถึงกับจมปลักกับความทุกข์ ที่เรียกภาวะของโรคซึมเศร้าทุกข์มากได้กี่วันแล้วครับ ถ้าใครทุกข์มาก เรื่องเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นที่เกี่ยวกับงานแล้วมีความทุกข์มากเกินสองวันมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคซึมเศร้านะครับ ลองนึกดูนะ อ่าเกินสองวันมีแนวโน้มเลยซึมเศร้าแน่ แล้วภาวะซึมเศร้าปล่อยเรื้อรังนานๆกลายเป็นโรคจิต ครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลาและมีแนวโน้มจะเป็นโรคไมเกรนและมะเร็งได้ง่ายมาก เพราะมันจะเป็นภาวะความเครียด สภากาชาดไทยวิจัยมาเรียบร้อยหญิงไทยสี่คนเป็นโรคมะเร็งหนึ่งคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้องเป็นหนึ่งคน และคนที่จะเป็นเขาบอกวิธีการดูว่าคนมีความสุขหรือความทุกข์ดูที่ผม ผู้หญิงเนี่ย ดูแลมาตลอดทั้งชีวิต ถ้าผมเธอคนไหนที่กระเซาะกระเซิงผมแห้งแตกปลายแสดงว่าช่วงนั้นมีความทุกข์มาก สี่ท่านนี้ดูไม่ออก เออ เพราะไม่เห็นรอยของการแตกปลายของเส้นผมเลยสักคนหนึ่ง เออ อาจจะเฉลี่ยกลุ่มอื่นได้บ้างอาจจะกลุ่มข้างหลัง เนี่ยกลุ่มข้างหลังสี่ท่านเนี่ยมีแนวโน้มจะเป็นอยู่สามสี่ท่านเป็นหมดเลยมั้งเนี่ยสี่ท่านเนี่ย อย่าเครียดมากนะโยมนะ ชีวิตของเราแค่ส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการถึงจุดหนึ่งเราทิ้งมันไป มันไม่มีอะไร ถึงจุดหนึ่งเราทิ้งมันไปมันไม่มีอะไรเพียงแค่ก่อนที่เราจะทิ้งมันไปแล้วเราเอาไปไม่ได้สักอย่างหนึ่งเราก็ควรที่จะมาทำอะไรในสิ่งที่มนุษย์พึงควรพึงทำพึงเป็นที่จะปฏิบัติต่อกันและกันหน่อยดีไหม ทำตัวเองให้เหมือนกระดาษสีขาว เหมือนกระดาษสีขาวขอยืมกระดาษนิดนึงเอามาทั้งเล่มเลย ชีวิตเรามันเหมือนหนังสือเล่มหนึ่ง เราอย่าเพิ่งตัดสินใจ ถ้าเพียงเพราะเราหยิบขึ้นมาแล้วไม่ได้เปิดดูแล้วไม่ได้ศึกษา อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าหน้าตาเด็กๆจะเป็นสามเณร และหลายคนเห็นเป็นสามเณรเรียบร้อย เขาก็จะไม่ค่อยให้ความสำคัญเพราะไม่ใช่พระแก่ เมื่อวานไปกับพระห้ารูป เราเป็นหัวหน้าไป ปรากฏเจ้าภาพวิ่งไปหาแต่ ลูกน้องเราถามพระอาจารย์ครับ กำหนดการเราจะบรรยายยังไงครับแบบไหนครับ แล้วไม่มีใครเอาน้ำมาก็เอาน้ำให้ทางโน้นก่อน แต่เราก็ไม่ถือสาอะไรนะเออก็ดีมีความสุขไปไปในที่ที่คนอื่นที่เขาไม่ให้เกียรติเราบ้างอย่าสำคัญตนเองคนสำคัญตนเองมันเจ็บปวดสำคัญตนเองมันอึดอัดมันเดินยากนะสำคัญตนเองกูละ มันเดินยาก พระละ เดินยากสะพายย่ามไม่ได้ถือของไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ต้องถือ เป็นวิทยากรไปบางโรงเรียนพระอาจารย์จัดเก้าอี้เองเลยครับอาจารย์ไม่ต้องทำไม่ต้องทำแม่ปานก็มาทำเองหน้าที่ไอ้พระอยากช่วย อยากช่วยจัดเก้าอี้เพื่ออะไรลดอัตราตัวเองอย่าคิดว่าเป็นเป็นพิเศษ เออ ถ้ามันวิเศษมากนักเดี๋ยวมันเจ็บปวด เออมันอึดอัด และที่สำคัญพระอาจารย์กำลังจะบอกทุกคนว่า ชีวิตในการทำงานของเราเนี่ยต้องทำตัวเองให้เหมือนกระดาษสีขาวถ้าเรามาทำงานที่นี่แล้วเรามาแบบ เต็มๆแบบเนี้ย จะขีดจะเขียนอะไรก็ไม่ได้ จะขีดจะเขียนอะไรไม่ได้ใครเขียนก็ทับมั่วไปหมดนะครับชีวิตชีวิตมั่ว มั่วซั่วไปหมดนะครับแล้วทีนี้ หรือถ้าเขียนเรียบร้อยลบไม่ ไม่ลบออกหรือเสร็จวันนี้แล้วก็ฉีกทิ้งมีหน้าเปล่าไหมครับ โอเค ทำให้เหมือนกระดาษสีขาวหัวใจดวงนี้ มาเรียบร้อยหัวหน้าลูกน้องหรือใครก็ตามคนป่วยจะว่าอะไรขีดขีดเขียนเลยครับขีดขีดต่อไป วันนี้จบแล้วเรียบร้อยแล้วขออนุญาตฉีกนะเพราะจะได้ทำอะไรเยอะๆฉีก เอาทิ้ง วันใหม่เปิดมาแผ่นใหม่ ทิ้งเพื่ออะไรทิ้งเพื่อที่จะไปอยู่กับครอบครัวเพราะเราเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของอยู่ที่บ้าน มีคนรอคอยจากเราอยู่ มีคนรอคอยรอยยิ้มจากโยมอยู่ มีใครอีกเยอะแยะมากมายลูกหลานของเราวิ่งรับเราคุณยายคุณป้า แม่บ้านคุณแม่เป็นยังไงบ้าง หลายต่อหลายครั้งเรา พอถอดเสื้อทำงานออกเรียบร้อย เสื้อนอกออกเสื้อถอดพยาบาลถอดหมวกออกเราก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนแบตหมดใช่ไหมครับ ถ้ากลับไปถึงบ้านพลังต้องเพิ่มเป็นสองเท่าเหมือนซูเปอร์แมน ตัว เอส เห็นไหม อ่าเวลาแปลงร่างเห็นไหม กลับไปถึงบ้านแปลงร่างแล้ว อ่าแปลงร่างแล้วพลังต้องเพิ่มเป็นสองเท่าไม่ใช่ถอดเสื้อออกเรียบร้อย แม่ลูกพ่อบ้านใครมาเอออย่ามายุ่งเหนื่อยเออไปเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อย โอ้เบื่อนะครับ คนที่บ้านเบื่อนะครับ เป็นบ่อยไหม sleeping มันไม่ใช่ซูเปอร์หรอครับ อ๋อไม่ได้ไม่ได้มันต้องเป็นมันจะต้องเป็นสองเท่า <laughs> หัวเราะ เพราะเราเป็นเพราะเพราะเรายังมีงานหนึ่งที่งานสำคัญอยู่คืองานแม่บ้านใครกันเล่าจะเตรียมน้ำเย็นๆไว้รอพ่อบ้าน มีพ่อบ้านกันอยู่ไหมครับ พ่อพ่อบ้านเตรียมให้ โอ้โห อ่า อะไรนะ จัดบรรยากาศที่บ้านไว้รอคอยรอคอยเวลาเขาจะได้เจอแบบใหม่ๆแล้วก็ไปถึงต้องสวยกว่าที่ทำงานอีกสองเท่าไม่ใช่มาแล้วโกรนคลอคลอคลอ อย่าเป็นอย่างนี้อีก เมื่อชีวิตเหล่านั้นมันสมบูรณ์แบบพลังมันก็จะมีอยู่ตลอดเวลาและทุกๆวันฟังวันนี้เรียบร้อยแล้วก็อนุญาตให้มันท้อแท้หัวใจของเรามันก็อ่อนแอได้ทุกวันอ่อนแอทุกวันก็เติมได้ทุกวัน เติมให้มันทุกวัน เติมให้มันทุกวัน